ลูกโซ่ดึงคนในโรงงานเก่าที่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ ลูกโซ่เหล็กหนาและยาวห้อยลงมาจากเพดาน แต่ละเส้นหนักและแข็งแรง ชายผู้หนึ่งใช้ลูกโซ่พันรอบข้อมือของหญิงสาว เขาเริ่มดึงลูกโซ่ขึ้น ข้อมือของเธอถูกบีบจนเลือดไหล กระดูกข้อมือเริ่มแตก เสียงกระดูกแตกดังในโรงงานเงียบ เลือดไหลลงมาตามแขน ลูกโซ่ดึงแขนขึ้นสูง ข้อไหล่เริ่มหลุด เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อยืดจนแทบขาด เธอห้อยลงจากลูกโซ่ น้ำหนักตัวทำให้แขนเจ็บมากขึ้น เขาใช้ลูกโซ่เส้นที่สองพันรอบคอแล้วดึงขึ้น คอถูกบีบแน่น หายใจไม่ได้ ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีม่วง ดวงตาเบิกกว้างจนแทบหลุด ลูกโซ่เส้นที่สามพันรอบเอว ดึงร่างกายไปทิศทางต่างๆ แขน คอ และเอว ถูกดึงแยกออกจากกัน เสียงกระดูกแตกและเส้นเอ็นขาดดังต่อเนื่อง เขาเริ่มใช้เครื่องจักรช่วยดึงลูกโซ่ แรงดึงแรงขึ้น ร่างกายถูกดึงยืดจนเกินขีดจำกัด ข้อต่อเริ่มหลุดออกจากกัน เลือดไหลจากข้อต่อทุกข้อ แขนซ้ายหลุดออกจากไหล่ ลูกโซ่ยังคงพันอยู่ที่ข้อมือ เลือดพุ่งออกมาจากไหล่ที่หลุด ไหลลงมาเปียกพื้น กลิ่นเลือดสดลอยเต็มโรงงาน แขนขวาหลุดต่อมา เหลือแต่ตัวที่ถูกลูกโซ่พันคอและเอว ยังคงถูกดึงอยู่ เลือดไหลจากไหล่ทั้งสอง ร่างกายเริ่มซีดเผือด ในที่สุด คอหลุดจากลำตัว ศีรษะตกลงมาบนพื้น กลิ้งไปไกล ขณะที่ลำตัวยังแขวนอยู่กับลูกโซ่ เลือดไหลจากคอที่ขาด เขาปิดเครื่องจักร ความเงียบกลับคืนมา